สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระกุโบราณในสมัยสุโขทัยที่มีความเก่าแก่มีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์อีกทั้งยังเป็นพระเครื่องที่มีความขึ้นชื่อของจังหวัดสุโขทัยด้วยนอกจากนั้นนะครับยังเป็นหนึ่งในชุดพระเบญจภาคีเรียกได้ว่าเป็นพระที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นั่นก็คือพระร่วงรางปืนนั่นเองครับพระร่วงรางปืนนั้นเป็นพระจากสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยขุดค้นพบที่กรุในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยเป็นพระศิลปะในสมัยเขมรยุคบายนอายุประมาณ700กว่าปีมีพุทธลักษณะเป็นพระยืนประทานพรอยู่ในซุ้มเรือนแก้วยอดซุ้มจะเป็นลายกนกแบบซุ้มกระจังเรือนแก้วสูงประมาณ8เซนติเมตรและกว้างประมาณ 2.5 เซนติเมตรสันนิษฐานว่าเป็นพระที่พวกขอมนั้นได้สร้างไว้ในสมัยที่เข้ามาเรืองอำนาจในยุคสุโขทัยตามประวัติการขุดค้นพบเมื่อปีพุทธศักราช 2497 ทางกรมศิลปากรได้มีคำสั่งให้เข้าบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามในยุคเก่าๆที่ชำรุดผุพังทั่วประเทศซึ่งวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่กรมศิลปากรได้เข้าบูรณะครับซึ่งเหตุการณ์การบูรณะครั้งนั้นเนี่ยได้ยาวมาถึงปีที่2ในปีพุทธศักราช 2499 ในวันที่ 2 มีนาคมประมาณตี 3 ได้มีคนงานก่อสร้างจำนวน 4 คนได้ลักลอบเข้าไปขุดพระปรางใหญ่ตรงใต้ฐานพระพุทธรูปแถบฝั่งทิศตะวันตกผู้ลักลอบได้งัดอิฐศิลาแลงที่ใต้ฐานจำนวนเพียง 8 ก้อนก็ได้พบกับพระจำนวนมากมายมีทั้งพระพุทธรูปขนาดบูชาและพระเครื่องชนิดต่างๆซึ่งผู้ที่ขุดค้นพบนะครับก็ได้กลายเป็นผู้ต้องหาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งภายในนั้นครับยังพบกับไหสีขาวอีกหนึ่งใบซึ่งในไหนี้เองได้บรรจุพระร่วงหลังรางปืนเอาไว้จำนวนหนึ่งซึ่งนับรวมกันได้ประมาณ 240 องค์ส่วนใหญ่นั้นจะชำรุดเสียหายไปกว่าครึ่งซึ่งเอกลักษณ์ของพระร่วงหลังรางปืนนั้นก็คือด้านหลังขององค์พระจะมีลักษณะเป็นร่องลึกยาวไปตามองค์พระซึ่งเป็นที่มาของคำว่ารางปืนนั่นเองซึ่งพระร่วงหลังรางปืนนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงจัดบางองค์ก็แดงออกลูกว่า เป็นเนื้อตะกั่วแก่ชินก็มีครับ ซึ่งพระร่วงรางปืนนั้นจะโดดเด่นในเรื่องของพุทธคุณครอบจักรวาล คืออำนาจแคล้วคลาดโภคทรัพย์ เมตตามหานิยม และคงกระพันชาตรี ถึงกับนักสะสมพระเครื่องต่างร่ำลือกันว่า องค์พระร่วงหลังรางปืนเจ้าพิมพ์ยืนพิมพ์นี้ ท่านโรจน์ฤทธิ์พิชิตภัยได้ทุกทิศ จนมีคำกล่าวมานานแล้วว่า ถ้าแขวนพระร่วงรางปืนจะไม่มีวันตายโหงอย่างเด็ดขาด ซึ่งพระร่วงรางปืนของร้านเรานะครับ ได้ปลุกเสกโดยพระครูสถิตธรรมยาน หรือทองคำกมโล เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์และเจ้าอาวาสวัดเจดีย์คีรีวิหาร เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินนามที่พระสุธรรมยาน วัดเจดีย์คีรีวิหาร ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ซึ่งในขณะที่มีการปลุกเสกนั้น เกิดเหตุอัศจรรย์พระอาทิตย์ทรงกฎ นั่นแปลว่าเทพ เทวดาพญานาค ได้เข้ามาร่วมพิธีการปลุกเสกด้วย ทางร้านครับจึงการันตีว่าพระร่วงรางปืนรุ่นนี้ดูสวยดูดี เหมาะสำหรับการบูชาและมีความศักดิ์สิทธิ์แบบครอบจักรวาลเลยครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาพระร่วงรางปืน ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ นอกจากนั้นถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัยอยากจะพูดคุยปรึกษา ก็สามารถติดต่อเราผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลย และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ